เอาไงเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอนานแล้วเนี่ย
เอาแล้วนะ ฮะ
เฮ้ยสักทีสักทีไหน
นายพร้อมมา
มอย คิดว่าไงอ่ะฮะ
รับรองว่านายมองไม่เห็นบอลฉันแน่นอน
พูดงี้มาเลยดีกว่ามา
ได้เลยเตรียมตัวไว้นะ ฮ่าฮ่า
เฮ้ยระวังระวังระวังฮะ
นี่
ฮึบจะโอ้โหทางไหนอ่ะโอ้
เข้าแล้วเฮ้ย
ไม่นะโอ้ไม่อะ เฮ้ย
โอ้ย
ยังไงอะฮะ รูเบอเริ่มเลย
โอ้ยแย่แล้วพวกเรา
เรื่องใหญ่เลยล่ะ
วิญญาณในไฟชำระ
ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
เชิญเลยครับเข้ามาสินั่งก่อนเลย
คุณพ่อคงทราบอยู่แล้วว่าผมไม่ใช่สัตบุรุษที่เคร่งครัดนัก คือวันอังคารหน้าจะเป็นวันครบรอบ1 ปีที่พระยกพ่อของผมไป
ใช่ท่านเป็นคนดี พ่อจำได้ว่าท่านชอบดูละคร
ใช่ครับพ่อชอบอุปมาเกี่ยวกับเรื่องวิวาหมงคล คุณพ่อทราบได้ยังไงครับ
เราเป็นเพื่อนกันและพ่อก็ชอบสวดภาวนาให้กับลูกวัดที่เสียไปแล้วอีกด้วย
อ๋อครับ คือที่จริงแล้วผมอยากจะขอมิสซาอุทิศให้กับวิญญาณของพ่อของผมในวันที่ครบรอบนะครับ ปกติเขาก็ทำกันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกแล้วการขอมิสซาให้ผู้ล่วงลับเป็นการกระทำที่ดีและศักดิ์สิทธิ์
ยังไงก็ตาม ผมแค่อยากทำสิ่งพิเศษให้กับท่าน พ่อเป็นที่รู้จักในสังคม ผมว่าท่านก็คงอยากให้คนอื่นๆระลึกถึงท่านด้วยนะครับ
ได้สิเป็นความคิดที่ดีนะ แต่พิธีมิสซาไม่ใช่เป็นงานรวมญาติหรือคนรู้จัก คุณคงคิดถึงการรวมตัวกันของเพื่อนๆ แต่การขอมิสซาให้ผู้ล่วงลับนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่า
พวกเราแย่แน่ๆเลยอ่ะ พี่น่าจะไปหาคุณพ่อชาวแล้วก็ขอโทษท่านซะนะ
เธอคิดได้ยังไงเนี่ย คุณพ่อไม่มีทางยกโทษให้แน่
ไม่มีทางแน่ พวกพี่พูดเหมือนไม่รู้จักคุณพ่อชาวสักนิด คุณพ่อน่ะต้องยกโทษให้สิ
ไม่รู้สิ คุณพ่อคงโกรธเรามากเลย
ฉันก็ว่างั้นน่ะ
คุณยังจำได้ไหมว่าไฟชำระหมายถึงอะไร
ผมจำได้นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวจริงๆ ผมว่ามันคือสถานที่ตรงกลางระหว่างสวรรค์และนรก
ก็ประมาณนั้นแหละ
อย่าว่าผมเลยนะครับ ผมไม่ได้เข้าวัดเลยน่ะ และผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเองยังมีความเชื่ออยู่หรือเปล่า
พระศาสนจักรยังเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อมาตลอด พระเจ้าเองตรัสไว้ว่าดินแดนสวรรค์มีไว้สำหรับผู้ที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น พระเจ้ายังตรัสอีกว่าผู้ที่จะได้อยู่ในสวรรค์ ก็คือผู้ที่บริสุทธิ์ พวกเรารู้อยู่แล้วว่าวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในนรก แต่วิญญาณที่ดีสมบูรณ์จะได้อยู่ในสวรรค์